สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตรงกับวันจันทร์ขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้านะคะ พอเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็นึกถึงสองเก้าเลยนะคะ เพราะว่าเขาเขียนโดดเด่นอยู่ เราก็มาดูว่าดาวพระจันทร์เนี่ยได้ตำแหน่งนิดนะคะ อุ้ยนิดหน่อยเองนะคะ ส่วนดาวพระเกตเนี่ยสถิตในเรือนกัมมะในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ดาวพระเกตและดาวพระมฤตยูเนี่ยท่านจะแข็งแรงในเรือนไฟและก็เรือนลมนะคะ ค่ะทีนี้ สองเก้าเนี่ยก็มีสิทธิ์นะคะ เพราะว่าในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยลัคนาจะสถิตที่ราศีพิจิกนะคะ แต่ดาวที่โดดเด่นกว่าเนี่ยน่าจะเป็นดาวพระราหู เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ในราศีพฤษภนะคะจ้องดีๆนะคะ เพราะว่าดาวชุดตรีเทพเนี่ยอย่างไรเสียก่อนสิ้นปีเนี่ยต้องโดดเด่นมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ท่านอยู่ เรือนละหนึ่งองค์นะคะ เรือนละหนึ่งองค์เนี่ยครั้งนี้มีหลายองค์เลย เราดูการกระจายของดวงดาวก่อนนะคะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นไฟในเรือนน้ำแต่ได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ เป็นเรียกว่ามหายิ่งใหญ่นะคะ การขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ของดาวพระอาทิตย์นะคะ และดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งนิดนะคะ ดาวพระจันทร์ได้ตำแหน่งนิดนะคะ แล้ว ดาวพระเสาร์เกษตราธิบดีแข็งแรงนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะคะในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ และดาวพระมฤตยูเนี่ยก็ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ ในราศีทวารราศีเมษที่เป็นลัคนาดวงเมืองดวงโลกนะคะ และราศี พฤษภนี่คือพระราหูนะคะ ที่ได้ตำแหน่งทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์คือเล็งลัคนานะคะ กีตะสัตตะต้องภูมิเมน อสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้ แม้ชาติตัวเวรอัปลักษณ์ก็ดี คุณก็แสดงให้ยศนั้นเสมอพงษ์นะคะ ค่ะทีนี้พระราหูเนี่ยจึงโดดเด่นนะคะ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะมานะ แต่ว่าพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่งนิดนะ แต่เป็นนิดที่ไม่เสียเลยนะ แล้วก็ดาวพระจันทร์นี้ก็นิดนะ นิดในเรือนของดาวพระอังคารที่แฝงแสงถึงราศีเมษก็ระวัง แปดศูนย์สอง สองศูนย์แปด นะคะ และทีนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านก็มาแล้วนะคะ แม้ยังโดดเด่นอยู่อาจจะยังมีเชื้อ เพราะว่าท่านสถิตอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ในครั้งนี้นะ เราก็ดูนะ อาจจะ ศูนย์สองหก ก็ได้นะคะนะหรือว่า ศูนย์แปดหก ก็ได้นะคะสลับกันดีๆนะนะอันนี้เป็นยิงมุมปลายหอกนะคะศูนย์หกสองนะคะแต่สองเนี่ยในเรือนพระอังคารนะคะพระอังคารมาอยู่เป็นกระจุกเลยที่เรือนกัมมะนะคะแต่ว่า จะเห็นว่าความโดดเด่นของดาวพระพุธเนี่ยก็มีนะเพราะนั้นสี่หกเนี่ยก็อย่าประมาท สี่หก สี่สาม สี่เก้า เก้าสี่เนี่ยนะคะอย่าประมาทนะเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรแล้วก็ราชาโชคด้วยในเรือนกัมมะจุดจอมฟ้านะคะตอนนี้เราก็ดูนะโดดเด่นนะคะอันนี้ก็โดดเด่นหมดเลยนะคะกลุ่มนี้นะ หนึ่งหกเนี่ยโดดเด่นแต่มาแล้วนะคะจริงๆเนี่ยดาวที่ออกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมาในครั้งนี้นะคะเพราะว่าสองหกหนึ่ง สองหนึ่งหกเนี่ยนะเขาโยกถึงกันนะคะนี่โยกถึงกันเลยสองหกหนึ่ง หนึ่งหกสองเนี่ยนะคะตอนนี้เมื่อมาแล้วก็เราจะได้ตัดไปเพราะโอกาสที่จะเกิดซ้ำเนี่ยถึงจะมีก็จริงอ่ะแต่ไม่มากนะคะน้อยมากเลยนะคะหกเก้าก็มาแล้วอาจารย์ว่าครั้งนี้สามสี่อาจจะมานะในเมื่อสี่เนี่ยได้ทั้งราชาโชคนะในเรือนกัมมะนะคะเพราะนั้นสามสี่สี่แปดแปดสองเนี่ยสัมพันธ์กันอยู่นะคะอันนี้เขาจตุโกณถึงกันนะคะตอนนี้บอกว่าสี่ในเรือนอาทิตย์สี่หนึ่งก็ยังได้อีกนะคะสองแปดเนี่ยเด่นนะคะดาวพระจันทร์ยังโดดเด่นอยู่เนื่องจากกลุ่มลัคนาแต่ตำแหน่งเป็นนิจแต่เล็งกับพระราหูที่ที่ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นก็ระวังไว้สักหน่อยหนึ่งและเขาแฝงแสงถึงดาวพระมฤตยูนะอาจจะเป็นสามศูนย์สองก็ได้สองศูนย์สาม สองศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์นะคะสองศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์นะคะดาวพระมฤตยูเนี่ยท่านก็โดดเด่นของท่านในรอบเจ็ดปีนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็มาบ้างไม่มาบ้างแต่ความโดดเด่นของท่านเนี่ยเกิดขึ้นเพราะท่านเป็นหมาอุดคือเป็นลมในเรือนไฟนะคะแล้วก็สถิตอยู่เจ็ดปีแล้วก็กุมลัคนาดวงเมืองดวงโลกนะจึงได้เกิดเหตุการณ์ที่แม้วิปริตแม้ผิดปกติมากมายเลยนะคะ ตอนนี้ดาวพระฤหัสบดีกับดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเดินพักกันอยู่นะตอนนี้พักกับพักก็ห้าเจ็ดนิดกับนิดกับนิดก็คือสองแปดหกนะคะนะนิดกับนิดนี่สองแปดหกแต่ดาวที่ได้ตำแหน่งงามมหาจักรและราชาโชคในเรือนกัมมะคือดาวพระพุธนะคะตอนนี้เราก็มาดูว่าเอ๊ะอะไรนะจะวิ่งมาเรารออยู่นะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เนี่ย ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยรอหมดเลย เราก็ระวังดาวพระมฤตยูไว้ ทีนี้ดาวพระมฤตยูถ้าเกิดไม่มาเนี่ยอะไรจะมานะคะ ในเมื่อหนึ่งหกมาแล้ว เก้าหกมาแล้วเนี่ยระวังสามสี่ไว้สักหน่อย สามสี่กับสี่หกนะคะ อาจารย์อยากให้ระวัง สามสี่ สี่หกนะคะ ส่วนดาวชุดตรีเทพเนี่ยก็ให้ระวังสี่องค์นี้นะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ศูนย์ ห้าแปด เจ็ด เนี่ยนะคะ จะต้องโผล่มาแน่นอนนะคะนะคะ สรุปนะคะ ครั้งนี้อาจารย์เพ่งมาที่สามสี่นะคะ สามหก สี่หกนะคะ ระวังดาวพระอาทิตย์สักนิดหนึ่งก็ดีนะคะ อาจจะหนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า พอเยอะไปเราก็มาลดนะคะ ลดให้เหลือสามสี่นะคะ หนึ่งสี่ สามสี่ หนึ่งสี่ เก้าสี่ เอาแค่นี้ก็พอ สามสี่ หนึ่งสี่ เก้าสี่ นะคะ ทีนี้เรามาดูชุดตรีเทพกันนะคะ เอาสองแปดเนี่ยเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้าเจ็ดแปด อันนี้สลับกันเอานะคะ ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดเจ็ด นะ หรือว่า ห้าเจ็ดแปด นั่นแหละนะคะ แต่ใครอยากจะเอาดาวพระมฤตยูมารวมด้วยก็ได้นะคะ เป็น ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ถ้าชุดตรีเทพล้วนๆเนี่ยก็จะเป็น ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดเจ็ด นะคะ และนี้ดาวที่เรียงกันบอกดาวพระราหูเด่นเนี่ยเราก็ดู สองแปด นะคะ อันนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็มาเพ่งที่กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มของ เก้าสามสี่ หนึ่งหก มาแล้ว เก้าหก มาแล้ว จริงๆก็เหลือแค่ สามสี่ นะ ที่น่าสนใจ ทีนี้ สี่ เนี่ยอาจจะมากับ สี่หนึ่งสี่หก หรือว่า สามสี่สามหก สามเก้า เนี่ยระวังหน่อย แต่ทีนี้ สี่ โดดเด่น ดาวพระพุธโดดเด่นนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะให้ สี่ เป็นประธานในกลุ่มนี้เลยนะว่า สี่หก สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เก้า นะคะ ดูดีๆนะ กลุ่มนี้นะ สี่หนึ่ง สี่หก สี่สาม สี่เก้า เนี่ย เมื่อ สี่ เนี่ยได้ตำแหน่ง ที่งดงามคือตำแหน่งมหาจักรแล้วก็ราชาโชคนะคะ นะ เราเลยให้เขาโดดเด่นนะคะ ส่วนสามก็รอที่จะมาไม่สามมาก็แปดมาแหละไม่สี่แปดก็สี่สามนี่แหละนะคะ แต่ทีนี้ดาวพระราหูเล็งดาวพระจันทร์อีกนะดูดีๆนะนะคะ เพราะว่าดาวครั้งนี้กระจาย การกระจายเนี่ยถ้ากระจายน้อยๆก็จับง่าย ถ้ากระจายเยอะๆเนี่ยก็จับยากเหมือนกันนะคะค่ะ ก็ ค่อยๆดูนะคะ ในวันที่สิบหก สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอาจารย์ก็ให้ ความโดดเด่นอยู่ที่สองชุดนะคะคือชุดสามสี่สามเก้านี่นะคะแล้วก็อาจจะมีหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งเก้านะคะแล้วก็ชุดดาวตรีเทพแล้วก็พระมฤตยูนะคะค่อยๆไปดูกันนะค่ะก็ในวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ